สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะตามมาดู part ที่สองนะครับผมของคลิปนะก็จะเป็นรางวัลของ Valor pass นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นรีแล้วนะครับผมรีซีซั่นนะของ Valor pass นะผมจะกดรับทั้งหมดไปก่อนนะ ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเราค้างกันที่น่าจะเป็นเลเวลประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะ ต่อไปก็จะได้เป็น skin ถาวรนะครับ เป็น Project Ice นะของโมทอสนะครับผมปิ้งรับรางวัลทั้งหมดนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ได้ skin ถาวรนะครับ ก็จะเป็นเอเลนดอร์เป็นซาต้าแล้วก็ฟลอเรนติโนนะครับ ถ้าใครมีครบแล้วก็สามารถเลือกลูกแก้ว หรือว่าจะเป็นเหรียญ Valor pass ได้ อันนี้ผมจะเลือกเป็นฟลอเรนติโนนะ skin สีม่วงนะครับ เรายังไม่มีเลย ก็สวยๆเลยนะครับผม
ฮ่าฮ่าต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษ
โอเคเราเรียบร้อยได้หนึ่ง skin มาแล้วนะครับ ก็ผมกดรับรวมทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็น กล่องแจก skin ถาวรสำหรับคนที่ไม่ได้เติมรางวัลด้านล่างนะ เป็นสายด้านล่างด้านฟรีนะครับ ก็สามารถได้เป็นแมกมานะลัมเบอร์อลิสแล้วก็ยอนนะครับ ผมมีแล้วก็จะเลือกเป็นลูกแก้วนะครับ สามารถรับได้ทุกคนเลยนะ ขอแค่ทำ อี เอ็กซ์ พี ถึงตามเลเวลประมาณกลางๆอ่ะ ห้าสิบหกสิบ เลเวลนี่แหละ ก็สามารถรับได้ อันนี้เป็นกล่องชิ้นส่วนฮีโร่ธรรมดานะ ก็จะยาวเลยนะครับผม อ่า ประมาณที่เลเวลหกสิบนะครับโมทอสนะ เลเวลเจ็ดสิบนะครับ ก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับ จะได้เป็นถาวรหมดเลยนะ พวกโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ย อีโมจิหลักๆกันเนี่ย เป็นโปรไฟล์นาตาย่ากินไอติมนะครับผม อีโมจิด้วย แล้วสุดท้ายก็เป็นโปรไฟล์นาตาย่า เมื่อกี้โปรไฟล์ อันนี้อีโมจินาตาย่า เมื่อกี้เป็นโปรไฟล์ตัวอะไรอ่ะ อืม ยูเอะเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนที่สองกันนะ อันนี้ผมจะรับเฉพาะภารกิจที่ผมทำสำเร็จนะครับ ก็ มีบางภารกิจที่ผมทำไม่สำเร็จนะ ผมก็ลืมทำไปเลยนะ ช่วงนี้ผม ชนผมยุ่งๆด้วยนะครับ ส่วนมากที่ค้างอาจจะเป็นพวก โหมดธรรมดาที่ผมจะไม่ได้ไม่ได้เล่นนะ เป็นโหมดธรรมดาโหมดบันเทิงอ่ะผมจะไม่ได้เล่นนะ กิจกรรมก็เลยจะค้างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาหมุนนะ เป็น กิจกรรมวงล้อนะครับผมก็จะมาลุ้นดูกันว่า เหลืออะไรให้เล่นบ้างนะครับผมเราจะ ได้รางวัลอะไรกันบ้างนะ หลักๆก็คิดว่าน่าจะเกลือนะ ปกติก็จะเกลืออยู่แล้วล่ะ อันนี้หมุนครั้งที่หนึ่งนะครับ ได้เป็นลูกแก้วนะ ก็จะเน้น เน้นเฉพาะไอ้นี่นะครับ เราจะเน้นเฉพาะทั่วๆไปนะ <coughs> หมุนครั้งที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามีแต้มอยู่ หนึ่งพัน นะครับ รีกิจกรรมอีก ยี่สิบห้า นาทีนะ เดี๋ยวผมก็เหลืออีกนิดหน่อย เดี๋ยวผมเข้าไปทำทีหลัง อาจจะเป็นพวกสุ่ม พวกแชร์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปทำ อ่า เป็นอีโมจิได้ถาวรเลยนะครับ เป็นตีมี่นะ อ่า skin ถาวรนะครับ ที่เราจะได้วงล้อของซีซั่นนี้ก็จะเป็นลิเลน่านะ ผมมีแล้วจำได้ว่าลิเลน่าผมมีแล้ว แต่ว่าอีกอันนึงจะเป็นไอรินะ ผมไม่แน่ใจว่าไอริผมมีหรือยังนะ น่าจะยังไม่มีนะครับไอริตัวเนี้ย ก็ไม่เป็นไรครับผม คือถ้าเราไม่ได้ทำภารกิจครบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ทุกอัน ก็ ก็ไม่การันตีอ่ะ อาจจะแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ มันจะโผล่ท้ายๆตลอดอ่ะ คือเนี่ยมันมีอยู่สิบกว่าอันใช่ไหม มันจะไม่โผล่อันที่หนึ่งอันที่สอง อ่ะผมหมดแล้วนะ ก็จะเหลือเป็น โปรเจกต์เลสนะครับ น่าจะเป็นนาตาย่านะ น่าจะเป็นชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์รองเท้า เอฟเฟกต์วาเอฟเฟกต์สังหารนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นรางวัลนะครับผม skin ลิเลน่าแล้วก็ไอรินะ รู้สึกว่าแลนเชอร์ผมว่าผมมีแล้วนะ ไม่เป็นไรครับผม ก็ประมาณนี้แหละ คือทุกซีซั่นเราก็จะแบบลุ้นๆท้ายๆเอา แต้มก็จะไม่พอตลอดนะครับ ก็เอามาให้ดูว่ารางวัลมีอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถไปรับกันได้ ยังไงก็รีวิวสั้นๆให้ดูสำหรับ Valor Pass ซีซั่นที่เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบสาม นะครับผม Valor Pass ซีซั่นที่ สี่สิบสาม ของปี สองพันหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวซีซั่นหน้า ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ จะเป็นซีซั่นที่ สี่สิบสี่ เดี๋ยวผมก็จะทำการเติมเลย เดี๋ยวก็อาจจะลำดับวันลงนะ อาจจะเป็นสัปดาห์หน้านะ อาจจะเป็นต้นสัปดาห์ของกุมภาพันธ์หน่อย ไม่รู้ ไม่ทราบวันไหนตามคิวอะนะ ที่จะอัพลง เดี๋ยวจะรี เดี๋ยวผมจะรีวิวซีซั่นที่ สี่สิบสี่ ไวหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเติมแล้วก็อัดเปิดสัก ยี่สิบ เลเวลแรกให้ดูว่าเราได้เป็น skin อะไรหลักๆนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ตอนนี้นะครับ ผมก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ผมทางช่อง House Channel นะครับ แล้วก็วัก rov นะจะทำให้คนหาง่ายขึ้นนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์แนะนำได้นะครับ ว่าตรงไหนผิดพลาดตรงไหนติชมตรงไหนครับ คอมเมนต์ติชมกันได้ ผมจะได้นำไปพัฒนาต่อไป วันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ